14 พฤษภา อาวอาปี้น้อง จ๋ำได้ถูกต้อง เลือกตั้ง ส.ส. แฮม 10 ค่ำติ๊ด 8 เหนือนี่หนอ อย่าได้รีรอ 66 ปี๋เมา เลือกตั้ง ส.ส. ร้องขอหนุ่มเฒ่า จุมหมู่ไทยเฮาอย่าละ ก๋านใจ๊สิทธิ์เสียง ถือเป๋นภาระ หน้าตี้กู้ผู้ประชา 8 โมงเมื่อเจ๊า เจิญเข้าคูหา จ๋นเถิงเวลา 5 โมงแลงเจ๊า เจิญคนหนุ่มมาสาว 18 19 จ๋นเฒ่าชราแก่ข้าว เฮาต้องขะใจ๋ เร็วไวฟั่งฟ้าว หีบยกย่างก้าวตวยกอง 14 วันติ๊ด ใจ๊สิทธิ์ตึงสอง เป๋นก๋านรับรองก๋าเบอร์เลือกตั้ง ส.ส. เมืองไทย เก๊าใหม่ก๋างมัง เฝ้าหวังแต้มเฮาปี้น้อง เมื่อเข้าคูหา วันตาขอร้อง สองใบถูกต้อง ก๋าบัตรเบอร์ สีเขียวหื้อเลือกพรรค จักนำเสนอ สีม่วงบัตรเบอร์ เลือก ส.ส. ได้ คนละสองบัตรต๋ามนัดใก้ๆ ขออย่าก้าไก๋ภาคปัด ไปยังสถานกรรมก๋านนัด ถือบัตรตั๋วเจ้าตวยไป ก๋าจ้องเดียวเน่อ อย่าเผลอหลงใหล ก๋าเกินเบอร์ใด บัตรเสียเน่อเจ้า เป๋นห่วงลูกหลาน น้อยหนานหนุ่มเฒ่า เว้นของมึนเมาน้ำปิ๊ด 14 พฤษภา 66 วันติ๊ด ใจ๊สิทธิ์ไขว่ดาวอาวอา แฮม 10 ค่ำนี้ จ้วยจี้จะต๋า รัฐนาวา ไปหน่วยเลือกตั้ง ใส่ใจ๋ไปกา ขออย่าสะลัง พรรคหยังเบอร์ใดใจ๋นึก ฮักหุมคนไหน พรรคใดม่ำมึก อย่าลึกเอ่ยเอิ้นเยินยอ สีเขียวหื้อเลือกพรรค สีม่วงหื้อเลือก สส สองบัตรนี่หนอ ขอจ๋ำหื้อได้ ผ่อนโยบายฟังไปใจ๊ใจ๋ พรรคใดคนใดก็แล้ว หากเลือกพรรคผิด เหมือนติดบ่วงแฮ้ว 4 ปี๋จึงได้ไม้ลา เลือกพรรคตี้กึ๊ด แก้ไขปัญหา จาวไฮ่จาวนา พืชสวนมันตาง เกษตรกร คนงานก่อสร้าง น้ำยางพาราสะปะ ปัญหาสังคม ญาติโยมตุ๊พระ อย่ามาหื้อเสี้ยงเร็วไว เลือกก๋าเอาพรรค หลักก๋านถูกใจ๋ ฮักประเทศไทย ต้องไปเลือกตั้ง ต้องไปเลือกตั้ง